อาเจ๋งอาเจ๋งอาเจ๋ง
ที่ไปซื้อของอ่ะ ซื้อของขายเยอะๆเลยอ่ะ อยู่แถวเยาวราชอ่ะ
อะไรวะ
อยู่แถวของผมอ่ะ
ให้ช่วยเปล่า ให้ช่วยเปล่า
อ่ะทำแข็ง เฮงเลง ได้เหรอ จอโฉ ขงเบ้งก็โจโฉไง อ่า ก็อยู่ในเรื่องเดียวกันมาล่ะ ของเบ้งเลงเป้า
จะได้กิน
เอาเนี่ย
อ๋อเขาก็รู้แล้ว
จะให้ช่วยเปล่า
คำด่า
ให้ช่วยบอกเลยไป
ก็เนี่ยใบเนี่ยเป็นคำด่า
เป็นคำด่าใช่
เอาเส้งโน่นโน่นตาโน่น
ฮะ
ตาโน่นตาโน่น ตาโน่นตาสี เต็งเล่
ขายทองขายทอง ฮะ ยัง
เก้งกวาง
อะไรนะ มันต้อง
ไม่ได้
ตรงหลังหรือตรงหน้า
ร้านขายทองเนี่ย
ขายก๋วยเตี๋ยว
เอาว่าเส้งแหง
อ๋อ น้ำหนองอะไรนะ ของน้ำหนองอะไรนะ
ว่าเส้งแหงไงตั้งว่าเสง อาตี
ตัวเลข
ไอทีหนึ่ง
นี่
พูด
นายนั่ง
<coughs>
รักเพลง
คืออะไรวะรัก
อ่ะก็กิ้งไงรักเพลงเออ
รักเพลง
อ่ะไม่ใช่
อะไรกันอะไรอ่ะ เด็กเพลงออกไปยังอ่ะ
ไปแต่อีก ไปเรื่อยๆไม่มีแพ้
แพ้โดนอะไร
โน่น
ไม่แพ้
ไม่มีแพ้ไม่มีแพ้
ไม่มีได้ไงอะ
ไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก เก่งเก่งเก่ง เก่งเก่ง เก่ง โอ้ ไม่ได้รั่วเลยนะ
ไอ้เหี้ยซื้อ
เกิดข้างบนอีกแล้ว ก็ได้เลย โกงอันนี้เปิดข้างบนเนี่ยโกงมากเลยอ่ะ ข้างบนนี่โกงอ่ะไอ้เปิดข้างบนทุกคนเลยแต่แรก
ได้แล้วอ่ะ
เปิดข้างบนอ่ะน่าเกลียดอ่ะ ยังไม่กดเลยเนี่ย
พี่น้อง
ไปแล้วครับ
ไม่แพ้แล้วค่ะ ไม่ใช่แบบ
แล้ว
นี้
แล้ว
ไม่เสียงแหลม
แล้วแล้ว
แหลม
แพ้แล้วค่ะแพ้แล้วค่ะ
ทำไมไม่ได้อัดไม่ได้อัด
ไม่เอาอ่ะพูดหลายรอบแล้ว
นี่ดูก่อนทีมรักใช่ละ
ไม่เอาแล้ว
ใช่แล้วเล่นต่อเลย
ไม่เอาแล้วพูดไปตั้งหลายรอบแล้ว
แพ้แล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ย แพ้แล้วค่ะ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 
<laughs>
ร้าน
นะ
ลืมอะไรครับ
ที่เขย่าไข่อะ
เนี่ยลืมอะไรครับ
ลืมมองโต้ครับ
ไว้ตรงไหนครับ
ถังขยะ ทิ้ง
เท่าไหร่เท่าไหร่
8,000ครับ 8,500ครับ
ทิ้งถังขยะ
ไข่อะ ไข่ผมอยู่ไหนครับไข่ ที่เขย่าไข่อะครับทิ้งไว้ตรงไหนครับเนี่ย
เออ
ที่เขย่าไข่ผมวางไว้ตรงไหนวะ กิ้งเห็นเปล่า
ไม่เห็น
กิ้งเขย่าไข่อยู่ไหน อ๋ออยู่นี่
ดูดีกลับรถเป็นชั่วโมง
กว่าจะได้กลับใช่ป่ะ
อืม
กว่าจะได้ออกไม่ใช่กว่าจะได้
มาที่เดิมอ่ะ
กว่าจะได้ออก